สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอูเพียครับมื้อนี้สิมีพวก ตะไคร้ แล้วก็ข่า หม้อเดือดบางนี้เด้อพี่น้องบ้านมันจะแม่นอูแท้ นี่ ใส่เนื้อเข้าไปครับผม อยู่ในปากท้องเพราะอยากห้องอยากให้
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ดีครับผม
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ด กับข้าวน้ำเนี่ยมื้อนี้ว่าสิอูเพียครับมื้อนี้ เขาเอิ้นว่า เนื้ออูเพีย มันจังคักจังแน่ผมไปสั่งเขาอยู่ร้านอาหารนี่โอ้ย ให้หน่อยๆนึงเอาแต่น้ำให้ มื้อนี้
เครื่องเทศเพิ่นมีหยังแหน่พ่อ
เครื่องเทศนี่สิมีพวก ตะไคร้ แล้วก็ข่า
ไข่ข่า
ครับ
แล้วก็พริกสดแม่นบ่
พริกสด
โหระพานี่เอาใส่ตอนใด
โหระพาเนี่ยใส่บัดปงครับผม
ในบัดปรุงแค่
แต่ที่แน่เนี่ยใบมะกรูดเนี่ยกับข่ากับตะไคร้นี่ขาดบ่ได้ครับผม
โอเค
เอาเริ่มเลยครับบาดนี้
ครับผม เดี๋ยวผมสิไปหาเสบียงให้อีกเทื่อหนึ่งเบิ่งพ่อปอมหั่นเด้อว่าหั่นหั่นแบบใด
ครับ นี่ครับ โอ้ มันคือให้บักพร้าวอีกเนาะบัดนี้เนาะ นี่ละ มะพร้าว มื้อนี้เฮาสิอูเพียเด้อพี่น้องนี่ล่ะกำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ เอามากินนำกันเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงก็ได้ โอ้ คือเพียเฮานี่เอาใส่ก่อนหน่อยดิครับ ใส่ในหม้อแล้วบ่บุญเลี้ยงเพียนี่แน่นอนเลย
ใบใบกูดนี่ต้องหั่นบ่พ่อ
บ่ต้องหั่นครับผมเขาเจ้าสิใส่เป็นใบ
สลิเป็นใบเลย
ครับ นี่ เอาได้แล้ว ชุดหนึ่ง
อ๋อเขาสับจั่งซี้แม่นบ่
แม่นครับ จานหนึ่งว่าซั่น จักบาทครับ สองร้อยแปดสิบปะเนาะ
นั่น
เอาแต่น้ำอีกกันบาท
ค่าแรงวันหนึ่งกูยังเงินบ่ถึงสองร้อยอยู่เลย
<laughs> บ่ถึงเลย
ค่าแรงกูร้อยกว่าบาท
เออกะสร้าง ว่าจังไดล่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เฮากินแหม เฮาก็ต้อง ไปตามน้ำเพิ่นละ นี่ครับเขาเจ้าสิเฮ็ดมี มีเนื้อมีหยังแกมเด้
จ้า วันนี้ก็ เริ่มสิเอาเครื่องปรุงลงแล้วจ้า
เปิดมีด แม่นล่ะครับพี่น้องมานี่การอูเพียนี่ ที่เนี่ยจะขาดข่ากับตะไคร้เด้อครับ พริกเขาก็ต้องตำ นี่ครับถ้าใบบักหูดอีกก็อย่าลืมตัวแถมเลยครับนี่เอาเนี่ย เลยว่า เฮาสิเฮ็ดให้สุกซะกัน หรือว่าให้เครื่องปรุงออกซะกันจักหน่อยเฮาจึงใส่เนื้อได้บัด เพราะว่าเนื้อที่ใส่ทีหลังกับ ผักบัวละพาครับผม
จ้ะ
บู๊ยหม้อเดือดแบบนี้เลยพี่น้องบาดนี้ แม่นเด้ครับบาดนี้
เนื้อใส่แล้วเนาะ
แต่เวลาต้องใส่เนื้อเด้ครับบาดนี้ นี่ครับพี่น้องนี่คืออูเพีย บู๊ย มึงเพียนะบาด มันจังแม่นอูแท้ นี่ ใส่เนื้อเข้าไปครับผม เด้อครับพี่น้องเราผักบุรพาเขาใส่จักสองอันกัน ปฏิปงยังใส่อีกครับผม ส่งใส่กันตัวบาด มันเป็นสี โอ้ นี่แหละเนี่ยผมสะออนหลายเขาเจ้าเฮ็ดให้กินร้านอาหารมันแซ่บกว่าดอกกระเดีย จำสูตรได้ก็ลอยมาเฮ็ดเอาตัวว่ะ อันนี้เขาใส่เข้าไปครับบัดนี้ เดี๋ยวปลาแดกจะใส่ด้วยครับ <laughs> เพิ่นเนี่ย บ่ถึงกับปลาแดกเลยครับเนี่ย
โอ้บ่แม่นกินได้แล้วบ่พ่อ
<laughs> ก็ได้แล้วเนาะ
เออ
ส่วนมากเขาเจ้าสิลวกเลยดิ ลวก ลวกขมให้เขากินเลยวันเถอะเนี่ยเอา ครับใส่เข้าไป เอาบัดนี้เขาสิ ย่างไว้จักพักจักหน่อยเด้อครับ ให้เนื้อสุกดีๆแต่ว่าคันโดนหลายก็บ่ดีเด้อครับเพราะว่าเนื้อมันสิเหนียว นี่ครับการอูเพียเขาเจ้าก็บ่ บ่ได้เฮ็ดน้ำหลายเด้ครับเฮ็ดน้ำส่ำนี้ละ แม่ สุกบ่เด้ครับบัดนี้ นี่แหละเขาจะว่าอูเพียเขาเจ้าบ่เฮ็ดโดนหรอกครับเพราะหม้อเดือดเขาเจ้า แล้วเฮาเลย เนี่ย บัดนี้เขาสิใส่ บัวระพาเด้ครับนี่
ใส่นี่ก็จบเลยเนาะพ่อ
จบเลยครับนี่ นี่แหละโตโตผ้าผ้าเป็น อูเพีย มีใบบักกูดมีใบบัวระพา มีใบชะพูหรือว่าเอื้อนผักอีเลิศถ้ามีก็ใส่ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ ซิมกันเด้อครับ โอ้เฮ็ดแนวจริงก็ต้องซิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ บ่จักจางจักเข้มล่ะ โอ้แซ่บล่ะพวกมึงล่ะมึงน้ำก็ฮู้ดอก โอ้
เดี๋ยวก็จังวะ
เอ้ย ว่าเลยครับเด้อ
ครับผม
จะมันจังคักซะบัดนี้
จังมากินนำกันบัดนี้พี่น้อง
จ้าแนวกินก็แล้วล่ะจ้า
ครับผม พี่น้อง อุเพี้ยเพราะสูตรพ่อปอม นี่ครับหอมหอมพี่น้อง
สีมือกันบ่ทันแน่ใจ
แม่น อืม สุดยอด เหนียวกิ้มบัดนี้
ฮ่าฮ่า สมชื่อเถอะเนาะ สมชื่อว่าอูเพีย ขมมันน้ำ กินแม่นนี่ กินอยู่ปากซองเพราะเจ้าห้องยังให้ ยามเขาเจ้ามาเก็บเงินว่าซั่นหน้าบูดอยู่ว่าซั่น
อืมตอนกินนี่มัน
อืม
สั่งเอาสั่งเอา
อืม
พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
จะมาขมพระดำพอดีคือเนาะ
แซ่บคักอีหลี
นี่ครับ
ผู้ใดมักขมมักหยังก็ใส่หลาย ให้เพี้ยเขาเจ้าให้มาน้อยๆก็บ่เป็นหยังเราเอาซื้อดีเนาะ ดีมาซิดใส่เอา
นั่นละ คันให้เฮาหลายผู้เดียวหลายจังซี่กัน
อืม
ผู้อื่นก็บ่ได้
มา
เราต้องช่วยเจ้าของนำ
แซ่บๆพี่น้อง อืม
ทั้งจำทั้งสดที่ผม
เรา เราใส่บีบ่รึใส่แต่เพี้ยอย่างเดียว
ใส่ครับผม คันเพี้ยหน่อยเขาต้องใส่บีน้ำ
แม่น
คันเพี้ยหลายบ่ต้อง
ส่วนมากมันก็ได้เพี้ยน้อยๆดอกไปซื้อเนี่ย
โอ้ยหาว่าเนาะเขาเจ้าก็ ถ่ายพื้นน้ำคือกัน
แซ่บครับสูตรนี้
โอ้โห สมาคมดีก็เราก็เรียกแต่
บ่ต้องกินกับอย่างอื่นเลย กินเพิ่นเพียวๆเลยครับ พี่น้อง อืม
โอ้ ไปสั่งอยู่ร้านอาหารสั่งได้สั่งหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ให้กินมาง่ายเด้
มา
มันนั่นแล้วเขาเจ้าว่า ถึงกับเขาไปสั่งตำหุ่งตำทั่วนั่นละอันเดียวกัน
<chuckles>
อันเขาสั่งอุเปีย
เออ
โต๊ะข้างกันก็สั่งคืออันนี้มาเนี่ย
อืม บ่ยอม
<laughs> ผู้เฮ็ดลบหน้าลบหลังเนี่ยมันพ่อเขาเจ้าเอา เกี่ยวน้องหรือว่าเอาคนนั้นคนยังไปซอยล่ะ
ร้านลาบ
เนื้อแม่นหนีที่ครับ
แม่นพ่อมันบ่ทัน
เมื่อท่านที่ครับ ผู้นึงสั่ง อูเพียผู้นึงสั่งลาบ ผู้นึงสั่งฝานเนี่ย ผู้นึงสั่งตำหุ่งมาเนี่ยเนี่ย
เพราะว่า ว่าสมว่าข้าวสามโต๊ะสั่งคนละอย่าง
อืม อยู่ที่แล้ว ปวดหัว
ต้องประมาณสี่คนห้าคนสี่คน
ครับ พูดละ โอ้ บ่เฮ็ดกินจักเที่ยโดนที่อูเพียนี่ไหม
แซ่บครับพี่น้อง
เสียบที่อูเพีย แม่ไอ้โตโน่คุโยนเพิ่นยังมักตัวถึงว่าอูเพีย
อืม
นี่ล่ะ ให้ได้สดน้ำจักจังหน่อยอูเพียน ส่วนมากเขาเจ้าสิเน้นทั้ง เนื้อทั้งหยังมันเขาเจ้าก็ใส่มันอยู่แต่ว่าก็บ่ใส่หลาย
ตัวนี้นะ
นั่น
จะเน้นเป็นเนื้อ
ครับส่วนมากสิเน้นเป็นเนื้อหลาย
อืม
เนื้อกับเพีย
นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดเป็นสูตรของพ่อปอม มันได้ใจอีหลี ถ้าเป็นกับแกล้มเนี่ยสิเป็นหนึ่งเลยครับตัวนี้
แต่ว่าจะใส่ปลาแดกเป็นเด็ดขาดแค่นั้นล่ะ
อือหือ
เพิ่น มันก็บ่ฮู้กันล่ะแต่ว่าผมเฮ็ดผมบ่เคยใส่ปลาแดกนี่ครับแต่ทางอื่นผมใส่ได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้นี่ ผมคิดว่ามันมันสิบ่ถือกันล่ะ
ห้ามว่าแต่
อืมมันสิบ่ถือกันล่ะกับปลาแดก ส่วนมากสิถือเกียร์
อืมน้ำปลา
อืม
ตัวนี้มันสิออกรสแบบ ผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินได้หมดน่ะ
โดนไปยิ่งขมยิ่งแซ่บ
อืม
ถ้ามิตรสิว่ามันขมมาได้ดอก ให้เพิ่นเย็นเพิ่นอุ่นจังน้อยบัดนี้ เออ ตอน เหลือคือเก่าแต่ว่าน้ำเบิด
นี่แหละเขาจะว่าขมอำลำเนาะ
นี่มันจังแม่นของแท้ โอ้ สิงัวเสียลุงจะมาขมดีกว่าดอกกระเดีย จ้ำลงไป จ้ำแล้วบ่แล้วย่านบ่คักบ่แน่
บ่แม่นเพิ่นนั่งเบิ่งเราอยู่บ่พ่อ
เบิ่งแล้ว มากินข้าวเด้อลุงเอ้ย
มีผู้เม้นเข้ามาอยู่ ว่าสุดยอดเลยเขียงเนื้อเสือเสี่ยลุงเพิ่นว่าสงสัยคือแม่นเพิ่นบุนี่
อืม
สิว่าจั่งใดน้อ กินอิหยังน้อ นี่ล่ะ เลาคือรู้จักว่าเสี่ยลุงหั้นเนาะ
เมื่อของเสียลุงเพิ่น สินค้าเขาเจ้าคุณภาพอีหลีดิ
กินอิหยังน้อ เพิ่นเห็นบ่มาชื่อเพิ่นแหม
บ่ธรรมดาเด้ของ เสี่ยลุงเพิ่นน่ะคล้ายๆว่า เพิ่นเฮ็ดแต่ ของคุณภาพให้พี่น้องกินเลย
แม่น
เนื้อสดๆใหม่ๆอีหลี
เพิ่นบอกฮอดเวลาว่าแต่บ่ายสองครึ่ง ฮอดสองทุ่มพู้นน่ะเพิ่นบอกฮอดเวลาแหม
โอ้
รึแม่นของเพิ่น เพิ่นเองบ่นี่
ว่า
เออ <laughs> บอกเวลาพร้อมแหม
<chuckles>
รึแม่นเพิ่นเองบุ เขียงเนื้อเสือ เสี่ยรุ่งว่าซั้นว่า
ก็สิเบิ่งอยู่ล่ะ
เออ
จำบ่จำผมจำบ่เข้าคักผมจำแซ่ไว้เลยดิ พ่อแหลมพ่อแหลมมักกะทาเด้อเนี่ย
ว้า
<laughs>
กินข้าวจนสิอิ่มแล้วทันได้เอาน้ำยามาให้พ่ออยู่
โอ้ กินข้าวครับพวกนี้บ่กินเด้อน้ำยา
เอิ้นพี่น้องซะก็ซั้น <chuckles>
เขาคำกันเห็นว่าอะไร
ต้องกินแบบอุ่นอุ่นตลอดพ่อ
ผมเย็นมาตอนนี้ผมแซ่บบ่เนี่ย
ถ้า ถ้ามีหม้อไฟสิแซ่บคัก
เขาเจ้าก็เฮ็ดจังซั่นล่ะครับให้กินน่ะ
อืม
คล้ายๆว่าเขาเจ้าสิบ่ บ่ให้ไฟแห้งให้มันอุ่นเรื่อยๆนะ
อืม ๆ
เอาไปถามเขาเจ้าว่า อูเพียหมออุ่น
อืม
เบิ่งราคาว่าซั่นเอ้ยอยู่ปลายไผพุ่น
สามร้อย
<laughs> ตอนใส่หน่อยสดน้ำกอกๆก็หันแซ่บแซ่บบัดนี้ ครับผมมื้อนี้ก็เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับ อูเพียเฮาบ่ทันเฮ็ดเทียบนี่ล่ะ คักเลยครับบัดนี้ แต่บ่ได้อยากกินอยากลองก็มาครับกายมานี่บ่ต้องเว้นหนี มากินข้าวกินน้ำกันอูเพียกินคักนี่ครับผม โอ้ มื้อนี้ก็
จัง
พาพี่พ่อน้องกินข้าวแลงแล้วกัน
เด้
บัดนี้เฮาสิไปไหนตรงไหนก็
อืม
จังว่ากันอีกเขาไปรับไปนอนเลยว่ามื้ออื่นเช้าหรือว่ามื้อใดมื้อใดก็จังว่าผมสิพาไปทางไหนต่อทางไหนเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับยามคืนมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์จากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ